สวัสดีครับ
วันนี้
น้องวันนี้ทำอะไรกินครับ
วันนี้ทำเอาะหลามค่ะ พอดีไปเก็บผักหลังบ้านมาเมื่อกี้นี่นะคะ
เหรอ
ก็จะมีผักรวมๆ ผักนู่นผักนี่นะคะ เอาเลาะเปาะแปะมาทำแกงหลาม
อ๋อ นี่นะ
แกงหลามก็คล้ายๆ แกงแคนะ ครับ แต่ว่าของเรานี่มันจะมีหลากหลายอย่างนะคะ
ครับ ก็มีผักหลายอย่างเนาะ
ใช่
มันก็คล้ายๆ แกงแค
เนาะ
แต่ว่าเขาทำเป็นแบบเอาะหลาม เอาะหลามนี่คือเป็นของภาษาลาวเนาะ
ใช่
มันก็ภาษาลาวอย่า
เอาะหลามหลวงพระบางนี่จะขึ้นชื่อมากเลยนะ
เออ ใช่
อร่อย
คือว่าก็ว่าตรงๆ นะ เพราะว่าไอ้ทางลาวเนี่ยเขาชอบอะ เอาะหลามเนี่ย
ใช่
เป็นอาหารประจำชาติเลยนะ
<laughs>
เอาะหลามเงี้ยเนาะ เออ
ค่ะ นี่
เขาอร่อยนะ
มันจะเป็นผัก
หนัง
ทั้งนั้นเลยนะคะ มีหนัง มีหนัง มีมะเขือ มะแขว้งนะ
มีทุกอย่างอะ ผักหลายอย่างเนาะ
หมู อะไรอย่างเงี้ย จิ๊นแห้งเนาะ มีจิ๊นแห้ง
เนื้อ
มีมะแปบ
จิ๊นแห้ง
นะ มะถั่ว
เนี่ย จิ๊นแห้งที่หมักเกลือที่เขาตากไว้เมื่อวานก่อนนะใช่ไหม
ใช่ ใช่
เออ นั่นดิ แต่ว่าส่วนมากเขาจะใช้ไอ้พวกเนื้องัวเนื้อควายมากกว่าเนาะ แต่เราไม่มี เราก็เลย
ใช้เนื้อหมู
เราทานเนื้อหมูนะครับ
ค่ะ
โอเคนะ
เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้นะ เออ อร่อยแล้วค่ะ
น่าจะอร่อยเนาะ
นี่
แซ่บอีหลีเด้
แซ่บแท้ นี่แหละ
นี่แหละครับ เนี่ยเขาทำกับข้าวเป็นเนาะ ถ้าเป็นอาหารแบบบ้านๆ เขานะครับ
อาหารเมืองลาวเนี่ยข้อยเฮ็ดเป็นเด้อ
ครับ
แต่อาหารไทยก็เป็นบางอย่าง
เอาะหลามนะ แล้วก็แจ่วบองเนี่ยนะ
ใช่
เอาะหลามแจ่วบองเนี่ยเป็นอาหารหมดนะครับ สวัสดีครับ โอเคค่ะ นะครับ สวัสดีครับ